อ่อมน้องวัวครับพี่น้อง สุกแล้วครับผมพร้อมที่กินครับผม โอ้เบิ่งดูคุณอายออกทวนๆครับ อ่อมน้องวัวครับ รับรองว่าเด็ดครับผม มาครับพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวผมสิพา อ่อมน้องงัวนี่ครับผมนี่น้องงัวครับ นี่พอดีเลี้ยงงัวไว้นะครับอยู่บ้านมันออกนะครับก็ เลยสิมาอ่อมน้องงัวครับผมนี่ใส่ ผักครับผมก็สิมีผักหอมผักชีหอมนะครับแล้วก็ ผักอีเลือดนะครับนี่แล้วก็ใส่ด้วยหมักสก๊อตครับผม นะครับอันนี้ก็น้องงัวนะครับที่มันออกแล้วครับเฮาก็มานึ่งไว้นะครับแล้วเฮาก็สิมาไอ้เฮ็ดอ่อมตัวครับพี่น้องมาบัดนี้เฮาก็มาเฮ็ดกันกินครับผม นี่ ตอนแรกนะครับเฮาก็ นี่ครับ หอมแดงครับผมนี่เฮาก็ มาตำพวกหอมแดงเคียงนะครับผม ตำใส่ก่อนครับผม ตำพวกหอมแดง <coughs> ที่เฮา ปอกไว้นะครับ ใส่ ลงไปนะครับ ใส่ สีหลายเลยพี่น้อง ใส่ลงไปนะครับ ตามด้วยนะครับ บักพริกแห้งนะครับผมนี่ใส่บักพริกแห้งครับผมมันค่อยสิเผ็ดจวดจัดนะครับนี่เขาก็ใส่มันลงไป ใส่ลงไป เขาก็ตำครับผม เขาก็ตำหอมแดงกับบักพริกแห้งนะครับ ให้มันละเอียดครับผม ใส่บักพริกดิบก็ได้อยู่หรอกครับแต่ว่าผมว่ามัน บ่ เผ็ด จวดจัดนะครับถึงใจนะครับ ก็เลยใส่บักพริกแห้งแทนนะครับผม ปนปูปนปลามันโอ้ยใส่บักพริกแห้งนี่ รับรองว่าหอมครับผม น้องงัวนี่ซัวสิได้กินครับพี่น้อง โอ้ ปีนึงก็ค่อยได้กินเทื่อนึงคุณได้ครับวันนี้ครับ ซุมื้อนี้ หาซื้อน้ำตลาดก็ยากนะครับซุ่ม งัวคลอดนะครับผมหากินยากครับ แล้วเรียบร้อยครับผม เอาขวดใส่หม้อตัวครับพี่น้องบ้าน ขวดใส่หม้อเลยครับ ใส่ลงไป แดงครึ่งๆเลยครับ รับรองว่า จวดจาดถึงใจอันนี้นะครับ ตะไคร้ เอาหั่นไว้เขาก็ทิ่มลงไป ข่าตะไคร้นะครับ ใส่ลงไป เอากับมา หั่นน่องงัวตัวครับบานนี้นี่ครับน่องงัวครับ อันนี้ก็เป็นข้าวเจ้าเอื้อนห้ากล้วยนะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นห้ากล้วยนะครับ อันนี้ข้าเจ้าก็สิเอื้อนบักไข่สานะครับผมนี่พี่น้องเฮาก็สิมาหั่นนะครับผม ไว้จะใส่หม้อ นี่ ของแซ่บเลยครับผม อันนี้เฮาก็นึ่งแล้วเรียบร้อยครับ พร้อมที่สิ เฮ็ดกินนะครับผม คือผู้ใดเฮ็ดกิน บ่ทันกะ เฮาก็นึ่งแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ครับ เฮาก็นึ่งใส่ตู้เย็นไว้ ค่อย เอาออกมาเฮ็ดกินเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยนะครับ ซุมื้อนี่ก็หากินยากโอ้น่องงัวนะครับ คนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็น้อยแล้วซุมื้อนี้ครับบ่หลายคือสมัยแต่กี้นะครับ นี่เวลามันคลอดนี่เราต้องนั่งเฝ้านะครับผมมันค่อยสิได้กินนะครับ ถ้าบ่ซั่นนี่ คลอดออกมานี่แม่มันกินเบิดเลยนะครับ บ่ได้กินเลยว่าท่านคน เรียบร้อยแล้ว น้ำเดือดได้ทีแล้วครับพี่น้องเขาก็ใส่น่องงัวลงไปแล้วครับผมใส่ลงไป โอ้ เป็นหม้อกระทะเลยครับ เติมน้ำในจักหน่อยครับผม เติมน้ำในจักหน่อยครับ น้ำมันหน่อย มันต้องออมเฮ็ดอุจุ นะครับ จำน้ำไปน้ำสดน้ำไปน้ำนะครับโอ้ยรับรองว่าแซ่บนะครับ นี่ อันนี้ก็ผักอีเลิศนะครับ เฮาเก็บมา ล้าง หั่นนะครับแล้วก็ผักชีนะครับผักชีลาว แล้วก็หอมนะครับนี่ เฮาใส่ตอน มัน เดือดสุกจักหน่อยพุ่นละครับผม นี่ผมมีใส่บัก สกอตน้ำครับ ใส่อ่อมน้องวัวครับ มีผักกันใดก็ใส่มันนั่นแหละครับพี่น้อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินง่ายๆครับ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายหรอกครับนี่ กันน้ำปลานะครับ แล้วก็ผงนัวครับผม ขาดบ่ได้นะครับ ปลาร้านะครับ โอ้ หอมเลยครับพี่น้อง อันนี้เขาก็ปรุงได้แล้วละครับนี่ มาเขาก็มาปรุงด้วยพี่น้อง ปลาร้านะครับ ใส่ลงไปเลยโอ้ นัวๆครับนัวๆใส่ลงไป ตามด้วย น้ำปลาเล็กน้อยครับ ใส่ลงไป นี่ ที่สำคัญนะครับนี่ ผงนัวนะครับ นี่ก็ขาดบ่ได้คือกันครับผม ก็ใส่ลงไป ใส่หลายนัวหลายใส่หน่อยนัวหน่อยครับ นี่ โอ้หอมเป็นนายพี่น้อง น้ำเริ่มเดือดขึ้นมา ที่หลองก็ ใส่บักสกอตลงไปครับผมโอ้ใส่ลงไป หาบักสกอตมันสุกจะเข้า เราค่อยสิใส่พวก ผัก หอมผักชีหอม แล้วก็ผักอีเลือดครับผมอาหารชาวอีสานบ้านเฮานี่แหละครับ เลี้ยงงัวก็เวลางัวออกลูกก็ เอาน้องงัวมาออมมาแกงจังซี่แหละครับพี่น้อง เฮาก็ <coughs> มาใส่ใบมะกรูดตัวพี่น้องบ้านนี้บักสควอตสุกแล้วเฮาก็ ฉีกใบมะกรูดใส่ครับผม ฉีกใบมะกรูดใส่เลย มันค่อยหอมครับใส่ ตอนแปะสิปงครับผม ฉีกใส่ลงไป จากนั้นนะครับเราก็ใส่ผักลงไปครับพี่น้อง ใส่ลงไป โอ้ หอมผักอีเลือดผักซีลาวขึ้นมาเลยครับพี่น้อง โอ้ เต็มหม้อกระทะเลยครับคนกระแปะว่าได้เลยบานเนี่ย โอ้ แซ่บบ่พี่น้อง หาว่าให้ ผักมันยุบสุกแล้วนะครับห้องกระจิปงครับผม นี่ โอ้แซ่บครับพี่น้อง กลิ่นหอมทวนๆเลยครับ อุ้ยหอมครับพี่น้อง น้ำลายไหลเลยครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่ เอาปั้นแก่นๆนี่ คุยคำใหญ่ๆ โอ้ยแซ่บคักโพดครับพี่น้อง โอ้ น้องวัวเต็มหม้อเลยครับพี่น้อง
Yes!
นะครับ น้องวัวเต็มหม้อเลยครับ นี่จะ น้องวัวเลยว่าทน ผักกัดยุบลงไปแล้วพุ่นโอ้ยพี่น้อง เป็นแซ่บครับเป็นตาแซ่บ
Wow.
มา สุกแล้วเราก็มาซิมตัวครับพี่น้องว่ามันสิรสชาติเป็นยังไงครับผมมาซิมนำกันครับ โอ้ยตอนน้องวัวครับพี่น้อง คุณนะครับ เป่าจักหน่อยครับบ่เป่าเดี๋ยวมันสิลวกปากครับปากมันสิโพงครับ เบิดเมี่ยงอยู่หั่นพี่น้อง แซ่บครับผม